Mission To The Moon Podcast brought to you by
ศรีจันทร์ Skin Essential Compact Powder แป้งแนบเนื้อบางเบา เป็นธรรมชาติ เนียนกริบ แนบสนิทผิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต guideline ของ WHO นะครับที่พูดเรื่องของการประพฤติปฏิบัติตัวนะเพื่อให้สุขภาพดีนะครับทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับ guideline ใหม่เนี่ยมี guideline ที่ครอบคลุมมากขึ้นนะครับถึง คุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับหรือว่าครอบคลุมไปถึงคนที่ เป็นเด็กนะครับเป็นคือมีหลากหลายมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการอัปเดต guideline ที่เป็นข้อมูลใหม่ๆมากขึ้นนะครับผมเอา บทสรุปนี้มาจาก World Economic Forum นะครับซึ่งเขาสรุปมาให้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูประเด็นหลักๆแล้วกันนะใน guideline นี้ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะครับซึ่งเป็นประเด็นโดยรวมนะฮะอันนี้สำหรับทุกคนนะครับ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่า physical activity is good for heart body and mind นะครับก็คือ การที่เรามีกิจกรรมเคลื่อนไหวทางร่างกายเยอะๆเนี่ยนะครับมันช่วยที่จะลดโอกาสในการเกิดโรคหัวใจนะครับโรคเบาหวานแบบ type 2นะฮะคือเบาหวานแบบที่เป็นจากการประพฤติปฏิบัติตัวของเรานะครับหรือแม้แต่กระทั่งมะเร็งนะฮะ ซึ่ง ทั้ง3อันนี้รวมกันเนี่ยนะหัวใจเบาหวาน type 2 แล้วก็มะเร็งเนี่ย เป็นอัตราการเสียชีวิตของประชากรถึง3ใน4นะของโลกที่เสียชีวิตกันอยู่นะครับ การออกกำลังกายหรือว่าการที่มีกิจกรรมเยอะๆในการเคลื่อนไหวตัวเยอะๆเนี่ยนะครับ จะไม่ใช่แค่ดีกับร่างกายในเชิงของสุขภาพกายเท่านั้น แต่ดีในเรื่องของจิตใจด้วยนะครับจะลดอาการกังวลนะครับลดความเครียดนะครับแล้วก็ช่วยทำให้กระบวนการในการเรียนกระบวนการในการคิดนะครับดีขึ้นคุณภาพชีวิตโดยรวมจะดีขึ้นนะฮะนี่คืออันที่1นะครับ อันที่2นะครับ การเคลื่อนไหวแม้เพียงเล็กน้อยดีกว่าไม่ทำเลยนะครับแต่ว่า ถ้าให้ถึงเกณฑ์ได้ก็จะยิ่งดี นะครับ อย่างในกรณีของ ผู้ใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยนะครับผู้ใหญ่ทั่วๆไปเนี่ย guideline ใหม่เนี่ยแนะนำนะครับ moderate aerobic activity นะครับคือไม่หัวใจไม่ได้เต้นแรงมากแต่ว่าถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนี่ยนะครับ150-300 นาที ต่อสัปดาห์นะก็ถือว่าเยอะทีเดียว นะครับ สำหรับเด็กนะครับเด็กหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยเขาแนะนำวันละ1ชั่วโมงเลยนะฮะคือ ใน guideline ใหม่เนี่ยบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยคือเด็กยุคนี้เนี่ย มีแนวโน้มจะวิ่งเล่นน้อยลงว่างั้นเถอะนะครับเพราะฉะนั้น guideline นี้จึงต้องบอกว่า1ชั่วโมงนะไม่งั้นเด็กก็จะอาจจะเล่นผู้ที่เป็นสกรีนเยอะนะครับ ข้อที่ 3 คือ all physical activity counts คือทุกกิจกรรมที่เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยนับหมดไม่จำเป็นจะต้องเป็นการไปฟิตเนสหรือว่าการออกไปวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายในแบบที่เรานึกถึงเฉยๆว่าเอ้ยต้องออกกำลังกายแบบนี้นะครับจริงๆการเดินการจัดบ้านนะครับการ รดน้ำต้นไม้นะฮะการพาสุนัขไปเดินเล่นข้างนอกอะไรพวกนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็น physical activity ทั้งสิ้นนะครับ ข้อที่ 4 ครับ muscle strengthening benefits everyone นะฮะ คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับเป็นสิ่งที่แม้คนที่ออกกำลังกายเยอะนะครับบางคนก็ยังไม่ค่อยทำเลยนะฮะบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเห็นผลเยอะมากเลยถ้าเกิดว่าทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็พออายุเยอะๆขึ้นไป 60-65 ขึ้นไปเนี่ยนะครับจะทำให้ balance ของร่างกายเนี่ยดีนะครับการขยับเรียกว่า coordination ระหว่างตา กับมือกับขาเนี่ยดีนะฮะ ซึ่งพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับช่วยทำให้ลดโอกาสที่จะหกล้มนะครับโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าบางทีมองจะจับของแล้วจับผิดที่จับเรานะผิดที่ซึ่งในคนที่อายุเยอะเนี่ยนะครับเวลาเกิดการล้มขึ้นมาหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันเรื่องใหญ่เลยนะฮะคือบางทีเนี่ยต้องบอกว่าในบางกรณีนี้อาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลยนะครับ ข้อที่5ได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าการอยู่เฉยๆ นะฮะ ในระหว่างวันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอธิบายแบบนี้คือบอกเอ๊ะก็เมื่อกี้ก็บอกเรื่องออกกำลังกายนะคืออย่างนี้ฮะในไกด์ไลน์นี้เขาบอกว่า แม้ว่าคุณจะออกกำลังกายแล้วเช่นคุณอาจจะวิ่งตอนเช้าแล้ว นะครับแต่ว่าทั้งวันเนี่ยคุณก็ไม่ควรที่จะนั่งอยู่กับโต๊ะเฉยๆนะฮะดังนั้นตอนนี้เนี่ย ไอเดียเรื่องของ การที่หยุดทำงานทุกชั่วโมงเบรกแล้วก็เดินสัก5นาทีเนี่ย เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นโต๊ะยืนทำงานนะครับนี่ผมกำลังจะสั่งโต๊ะยืนทำงานมาเพิ่มนะฮะ โต๊ะเดินทำงานเรามีอยู่แล้วนะฮะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็พยายามที่จะใส่เรื่องพวกนี้เข้ามาในกิจวัตรประจำวันมากขึ้นถ้าหากว่าทำงานอยู่ที่บ้านเองก็ ลุกนะฮะลุกเดินนะครับหรือจริงๆจะบอกว่าโต๊ะยืนก็เป็นอีกอันหนึ่งที่คนเริ่มนิยมมากขึ้นนะฮะ ข้อที่6ครับ Everyone can benefit from increasing physical activity and reducing sedentary behavior นะครับทุกคน ผู้ป่วยเรื้อรังนะครับ สุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์ ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ขอให้ขยับตัวเถอะนะฮะดีกว่าอยู่เฉยๆแน่นอนนะครับทีนี้เรามาดูแต่ละกลุ่มอายุกันบ้างนะครับกลุ่มที่1คือกลุ่มเด็กนะครับเด็กนี่คือเด็กและวัยรุ่นแล้วกันนะครับ5ถึง17ปีนะฮะ5ถึง17ปีเนี่ยนะครับเขาบอกว่างี้เลยฮะ ทุกวันนะครับทุกวันควรออกกำลังกายนะครับที่เรียกว่าเป็น moderate to vigorous นะฮะ intensity เนี่ยนะครับความเข้มข้นปานกลาง ประมาณกลางๆถึงค่อนไปทางสูงเนี่ยอย่างน้อยนะครับ60นาทีต่อวันถ้าอายุ 5-17 ปี นะครับถ้าอายุ 5-17 ปีก็ อย่างน้อยเนี่ย60นาทีต่อวันอาจจะเป็นเล่น วิ่งเตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเน้นกิจกรรมที่ค่อนข้างจะเป็นแอโรบิกนะคือเป็นลักษณะที่ ไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็คงจะไม่ได้เข้าฟิตเนสเลยนอกจากเป็นวัยรุ่นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เด็กๆเนี่ยเขาจะมีกีฬาอะไรที่มันอยู่ใน ชีวิตประจำวันของเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากิจกรรมที่เข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับเช่นการ ทำอะไรที่มันเล่นวอลเลย์บอลเล่นบาสเกตบอลพวกนี้เนี่ย ยังขออีกสัก3วันต่อสัปดาห์ นะฮะเพราะว่าอันนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ หัวใจนะครับเรื่องของกระดูกนะครับเรื่องของกล้ามเนื้อนะฮะที่มันสร้างเยอะในช่วงเวลานี้เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือว่าอายุต่ำกว่า18เนี่ย ขอให้ออกกำลังกายเยอะๆมากๆที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ดี ซึ่งในอดีตเนี่ย ต้องบอกว่าในอดีตไม่ค่อยมีใครมีปัญหาเรื่องนี้กันเยอะเท่าไหร่อายุต่ำกว่า18เหตุผลเพราะว่ามันอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับตกเย็นกลับมาสิ่งที่คนส่วนใหญ่ทำก็คือวิ่งเล่นอยู่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้กิจกรรมมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเลยระบุมาเลยว่าต้องควบคุมเรื่อง screen time นะต้องควบคุมเรื่อง screen time แล้วก็เด็กที่ไม่มี physical activity ในระดับนี้ตามที่ WHO แนะนำเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงที่แน่นอนร่างกายจะอ่อนแอ มีความเสี่ยงที่จะนอนหลับยากนะครับแล้วก็ในอนาคตเนี่ยมีความเสี่ยงที่เกิดโรคต่างๆได้ง่ายกว่า กลุ่มผู้ใหญ่ อันนี้แบตรวมไปเลยตั้งแต่ 18 ถึง 64 นะฮะมารวดเดียวเลยนะฮะ 18 ถึง 64 เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่า ถ้าเป็น moderate intensity นะครับเช่น เต้นรำอะไรเงี้ยนะฮะเป็น moderate เนี่ยขอ 150 ถึง 300 นาที ต่อสัปดาห์นะครับ หรืออันนี้คือหรือนะฮะถ้าเป็น vigorous นะเล่นบาสนะครับวิ่งแบบที่หัวใจเต้นเร็วหน่อยเนี่ยนะฮะขอ 75 ถึง 150 นาที นะครับอันนี้ อย่างใดอย่างหนึ่งได้นะครับแล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะครับก็คือกิจกรรมที่เป็น muscle strengthening ก็คือ นี่แหละยกเวทจะ body weight ก็ได้นะครับจะอะไรก็ได้ที่มันเป็น ไม่ใช่แอโรบิกอะนะ ก็ นี่แหละขออีก2วันนะฮะ ไม่เกี่ยวกับเมื่อกี้นะที่เป็น พวก muscle strengthening เนี่ยขออีก2วันนะครับอันนี้เป็น guideline นะฮะซึ่งแน่นอนว่า ใครที่ทำได้นะครับก็มีโอกาสที่จะลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเป็น เบาหวานประเภท2อะไรประเภทนี้นะฮะ ทีนี้ ถ้าเป็นคนที่ผู้ใหญ่ที่อายุเกิน65ล่ะเป็นยังไงนะครับ ผู้ใหญ่ที่อายุเกิน65จริงๆ guideline ใหม่เนี่ยก็ให้ไว้คล้ายๆกันนะครับก็คือขอ 150-300 นาทีต่อสัปดาห์เป็น moderate intensity เดินก็ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเป็นแบบเข้มข้นหน่อยนะฮะอาจจะเป็นว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คงไม่ถึงขนาดแบบลงเล่นบาสนั้นอาจจะเยอะไปสักนิดนึงว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยขอ 75-150 นาทีนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ขอการออกกำลังกายที่เป็น muscle strengthening นะครับคือการใช้เวทไม่ว่าจะเป็นเวทจากที่เป็น น้ำหนักหรือว่าเป็น body weight ก็ได้นะฮะ หรือนะครับ มีประเภทอื่นที่เป็นลักษณะของ การยืดเหยียดนะครับเช่นการเล่นพวกชิกงการ เล่นโยคะแบบสำหรับผู้สูงอายุนิดนึงเนี่ยนะครับหรือว่าการกลุ่มออกกำลังกายที่เราเห็นตามสวนสาธารณะทั้งหลายเนี่ยนะครับการรำมวยจีนการอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ ก็ขอสัก3วัน นะขอสัก3วันนะครับเขาบอกว่ากลุ่มคนที่อยู่ในกลุ่มวัยนี้เนี่ยค่อนข้างจะมีเวลามากขึ้นแล้วนะครับอยากให้ใช้เวลาจริงๆเกือบทุกวันนะฮะมีกิจกรรมพวกนี้แล้วก็เช่นกันครับเช่นเดียวกันกับ ผู้ใหญ่ก็คือว่า ไม่ควรนั่งอยู่เฉยๆนานๆนะฮะควรจะต้องมีการขยับตัวเดินบ้างอะไรบ้างนะครับ สำหรับสุภาพสตรีที่ ตั้งครรภ์อยู่นะครับ ก็ อยากให้ออกกำลังกายสัก150นาทีต่อสัปดาห์เอาแบบเบาๆนะฮะเอาแบบเบาๆแต่ขอสม่ำเสมอดีกว่า นะครับพวกนี้เนี่ยจะช่วยลดโอกาสหลายเรื่องเลยนะครับโอกาสที่แม้แต่เกี่ยวข้องกับการคลอดบุตรเองเนี่ยก็จะช่วยลดโอกาสในการ มีพวก complications ต่างๆนะครับ ผู้ใหญ่ที่มี การป่วยแบบเรื้อรังนะครับอาจจะเป็นเบาหวานประเภท2หรือว่าเป็น HIV หรือว่าเป็นหรือแม้แต่คนที่ หายจากมะเร็งมาแล้วเนี่ยนะครับก็แนะนำว่าควรจะออกกำลังกายนะครับ ประมาณ 150-300 นาทีแต่ว่าลดความเข้มข้นลงมาสักหน่อยหนึ่ง นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าชอบ นะครับกิจกรรมที่เข้มข้นหน่อยนะครับเช่นการตีวิงปองเนี่ยก็ 75-150 นาทีและเหมือนกันกับกลุ่ม ผู้ใหญ่และกลุ่มที่ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับคือต้องมี muscle strengthening สัก2วันนะฮะ ต่อสัปดาห์นะครับ นี่คือ guideline ใหม่ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบกับของเดิมเนี่ยนะฮะของเดิมเนี่ยมันจะน้อยกว่านี้นะฮะของเดิมน้อยกว่านี้ผมจำไม่ผิดนะฮะซึ่งแปลว่า ปัญหาเรื่องของคนที่ออกกำลังกายน้อยหรือว่าขยับตัวน้อยเนื่องจากว่าโลกสมัยใหม่มันไม่เอื้อเนี่ยนะครับรวมไปถึงอาหารต่างๆที่มัน ต้องบอกว่ามันทำให้มีคนมีแนวโน้มที่จะอ้วนเยอะเนี่ยนะฮะ ก็เลยเป็นที่มาของ guideline ใหม่นี้นะครับสิ่งที่น่าสนใจที่ผมจะปิดท้ายเนี่ยนะคือว่า 81% ของวัยรุ่นนะครับ 81% ของวัยรุ่นเนี่ยไม่สามารถทำตาม guideline ของ WHO ได้เวอร์ชันเก่านะครับรวมถึงประมาณ 25% ของผู้ใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย guideline ของ WHO เนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเอาจะว่ากันตามจริงแล้วไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็นั่นแหละฮะก็อยากให้ลองดูเพราะว่าไม่มีอะไรจริงๆบนโลกใบนี้นะครับที่เวลามันเสียไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกเสียดายมากเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับการควบคุมของเราเยอะมากก็คือสุขภาพของเรานั่นเองนะครับอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon นะครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by.
ศรีจันทร์ Skin Essential Series